สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้นกันค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือ ผักชี น้ำซุปพะโล้แบบสำเร็จรูป ไข่ไก่ น้ำเปล่า หมูสามชั้น ซีอิ๊วดำ น้ำปลา และน้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาต้มไข่ไก่กันค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็หั่นหมูสามชั้นให้เป็นชิ้นพอดีคำตามชอบเลยค่ะ เมื่อไข่ไก่สุกได้ที่นะคะ เราจะตักขึ้นมาแช่น้ำ เพื่อเวลาที่เราจะปอกเปลือกมันจะได้ไม่ร้อนค่ะ เมื่อตักไข่ไก่ออกหมดแล้วนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นที่เราได้หั่นมาต้มต่อค่ะ เพื่อที่จะนำมันหมูออกค่ะ สรรพคุณของหมูสามชั้นคือช่วยบำรุงกำลัง กระตุ้นม้ามและกระเพาะอาหาร แก้อาการอ่อนเพลีย และระมัดระวังอย่ารับประทานในช่วงที่เป็นหวัดนะคะ ต่อมาปอกเปลือกไข่กันค่ะ สรรพคุณของไข่ไก่นั้น มีโอเมก้าสาม มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ มีโปรตีนและกรดอะมิโน ช่วยลดน้ำหนัก แต่ก็ควรกินประเภทที่ต้มและนึ่ง ที่ไม่มีน้ำมันนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำมาใส่ถ้วยไว้นะคะ ต่อมานะคะ เทน้ำเปล่าใส่หม้อหนึ่งขวดค่ะ แล้วนำไปตั้งเตาแก๊สค่ะ แล้วนำหมูสามชั้นที่ต้มแล้วนำมาใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำน้ำซุปพะโล้สำเร็จรูปมาเทใส่ได้เลยค่ะ สรรพคุณของพะโล้นะคะ ช่วยขับเหงื่อ ขับร้อน ทำให้ชุ่มคอค่ะ ใส่รากผักชีลงไปเพื่อเพิ่มความหอมของพะโล้ค่ะ ต่อมานำหมูสามชั้นที่พักไว้มาใส่ได้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ตามด้วยน้ำตาลและน้ำปลา คนให้ทั้งหมดเข้ากัน ต่อมาก็นำไข่ไก่ที่ปอกไว้เทลงมาค่ะ จากนั้นก็ต้มต่อไปให้หมูเปื่อยดีค่ะ ซอยผักชีเพื่อใส่พะโล้เป็นอย่างสุดท้ายค่ะ เรามาหุงข้าวระหว่างรอให้หมูเปื่อยกันค่ะ เราจะล้างข้าวสองน้ำนะคะ ข้าวนั้นจัดว่ามีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างมาก เพราะเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตและให้พลังงานและความอบอุ่น สรรพคุณของข้าวมีมากมาย เช่น ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย เสริมสร้างความเจริญเติบโตของร่างกาย เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท ช่วยเสริมสร้างกระดูก ป้องกันการสึกหรอของร่างกายเป็นต้น อย่างสุดท้ายค่ะ นำผักชีไปใส่ในพะโล้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆ